ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ ลอยคอกลางทะเล 9 ชั่วโมง ช่วยระทึก 7 ชีวิต เรือล่มกลางทะเล เกาะทุ่นลอยคอ 9 ชั่วโมง วันที่ 13 กรกฎาคม นอ.สุรศักดิ์ พาแก้ว รองผู้อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเล จังหวัดตราด เปิดเผยว่า เรือต่อเต่า 227 ให้ความช่วยเหลือลูกเรือประมง ชื่อโชคมนัสนัน1เป็นเรือขนาด 9 ตันคอร์สอับปางกลางทะเลอำเภอเกาะกูด เจ้าของเรือชื่อนางสาวมนัสนัน ดุลไพรัตน์ เอจัน บ้านเลขที่ 20 ซอยจันทรรังสี ถนนพญาตัง อำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรี หลังจากได้รับแจ้งจากเรือประมงลาวหมึกว่ามีเรือจมช่วงเวลาประมาณ 21 นาฬิกาวันที่ 12 กรกฎาคมที่ผ่านมา จนกระทั่งเช้าสามารถช่วยเหลือลูกเรือประมงพร้อมใต้เรือรวม 7 คนขณะลอยคออยู่ในทะเล และนำลูกเรือทั้งหมดขึ้นเรือต่อ 227 ส่งขึ้นฝั่งสะพานท่าเทียบเรืออเนกประสงค์อำเภอคลองใหญ่ โดยมีนายระพีพงศ์สุพัฒน์ธรรมผู้ควบคุมเรือต่อ 227 พร้อมด้วยนายสุรเชษฐ์แก้วคำนายอำเภอคลองใหญ่ เดินทางมาตรวจเยี่ยม พร้อมเจ้าหน้าที่กู้ภัยสว่างบุญช่วยเหลือธรรมสถานตราดเขตอำเภอคลองใหญ่และรถตู้พยาบาลกู้ชีพโรงพยาบาลคลองใหญ่รับลูกเรือส่งที่โรงพยาบาลคลองใหญ่เนื่องจากมีอาการอ่อนเพลียเพราะต้องลอยคออยู่ในทะเลนานกว่า 9 ชั่วโมง นายอัศวินใจซื่อใต้เรือโชคมนัสนันเล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุมีพายุคลื่นลมแรงและฝนตกหนักจึงจอดเรือทอดสมออยู่ในทะเลใกล้เกาะไม้ซีกเล็ก สาเหตุที่เรือจมได้เพราะปั๊มน้ำไม่ทำงานขณะลูกเรือกำลังนอนหลับจนน้ำเข้าเรือครึ่งลำแล้วจึงได้รู้บวกกับแรงคลื่นลมทำให้เรือที่มีน้ำเข้ามาอยู่แล้วจมสู่ก้นทะเลจึงได้แจ้งขอความช่วยเหลือมายังศูนย์ให้ความช่วยเหลือทางทะเลสลชล.ตราดโดยลูกเรือทั้งหมด 6 คน รวมทั้งคนที่เป็นใต้เรือด้วยรวม 7 คนต้องว่ายน้ำเกาะทุ่นเพื่อเอาตัวรอดโดยได้บอกให้ลูกเรือพยายามประคองตัวว่ายน้ำไปเกาะทุ่นผูกเรือในทะเลและลอยคอรอความช่วยเหลือตลอดทั้งคืนจนหมดเรี่ยวแรงสุดท้ายเจ้าหน้าที่นำเรือต่อ 227 มาช่วยไว้ได้ดังกล่าว ขอบคุณข้อมูลข่าวจากมุมข่าว .com ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟังกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับขอบคุณครับ